นะธรรมะพุทธเจ้านี้มัน ทำพระพุทธเจ้านี้ละเอียดออกตึงเลย นี่คือที่พระองค์ ทำความขวายน้อยก็เพราะนี่ ก็เหมือนอย่างพวกเราสุดเอื้อมหมดหวังนี่ เราพวกเราพระพุทธเจ้าท่านว่าท่านทรงทำความขวายน้อย คือไม่อยากสั่งสอนสัตว์ คือทำให้อิจฉาอาใจที่จะสอนสัตว์ว่า ทำขนาดนี้แล้วจะไปสอนใครให้รู้ได้ มันเหมือนกับไม่ใช่วิสัยของสัตว์จะรู้ได้ ตอนพระองค์ตรัสรู้ที่แรก ขนาดไหนฟังที่ทำ กับสิ่งที่พระองค์ได้เคยคุกเข้ามาสักกี่กับกี่กัน และสัตว์ทั้งหลายได้คุกเข้ากันมากี่กับกี่กัน กับธรรมชาติที่จะทรงรู้ทรงเห็นเป็นในขณะนั้นมันต่างกันยังไงฟังด้วย ถึงขนาดที่น้ำพระทัยก็ร่วงนั่น เนี่ยเรื่องของธาตุของขันธ์ อย่างที่ว่า อะไร ยืนลืมพระเนตร ถ้ายืนลืมพระเนตร บูชาต้นโพธิ์นี่เรื่องถึงพระทัยพระอะไรทั้งนั้น เห็นคุณหมด เมื่อเห็นธรรมชาตินี้ถึงขนาดนี้โอ้โหโอ้โห ไปสอนใครให้รู้ได้ทำถึงขนาดนี้แล้ว นี่ที่ว่าทรงทำความน้อยก็พอมาเห็นในปัจจุบัน ไม่ได้แยกออกไป ทางปฏิปทาเครื่องดำเนินไม่แยกไปหาเหตุมีแต่ผล พอแยกไปก็ เราพูดภาษาตลาดของเราก็ว่า ก็เมื่อทำนี้เป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่มนุษย์จะรู้ได้เรามนุษย์เรียนมนุษย์รู้เป็นอะไร เป็นเทวดามาจากไหน เราทำไมถึงรู้ได้เรารู้ได้เพราะเหตุไรนั่นขึ้นแล้วนะขึ้นแนวทางแล้ว เหตุรู้ได้เพราะเหตุนั้นนั่นนั่นนั่น ก็ดำเนินมาพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญอานาปานสตินั่นเหตุ อ๋อเมื่อมีข้อปฏิบัติมีการดำเนินนี้ไปรู้ได้ จึงมีแต่พระทัยที่สั่งสอนกับโลกแหละทีนี้นะ ตอนนี้ เหนือขนาดไหนที่ว่าโลกุตตรธรรมเหนือขนาดไหนเหนือโลกเหนือจนกระทั่งถึงว่าจะเอื้อมลงมาสู่โลกไม่ได้ จะสอนโลกไม่ได้นะเหมือนกับจะเอื้อมลงมาสู่โลกไม่ได้เหนือขนาดไหน ใครไปถึงนิพพานแล้วเบื่อนิพพานลงมาเกิดมาตายกับกิเลสมีไหม เคยเห็นไหม ความเบื่อเรื่องกิเลส นิพพานไม่ใช่กิเลสเอาความเบื่อมาจากไหน บอกขนาดไหนก็ขึ้นไปก็ไปเป็นกระสอบอยู่บนเวทีที่ มันจะตายแล้วผู้ดู ไอ้ครูผู้สอนก็ ไปนั่งดู ลูกศิษย์ต่อยเขาบนเวทีไปเป็นกระสอบเขาเตะเขาต่อยเอาเหมือน ของมันหัวใจเลย มันที่เด็กมันตบมันต่อยเอา นอกจากไหนก็เห็นแต่เป็นกระสอบมันกิเลสมันตบมันต่อย มันร้อนสนุกเกินไม่รู้อ้าวกิเลสต่อยอะไม่รู้ มันเจ็บหมดแล้ว
ครับผมขอโอกาส ถามให้พระเดชพระคุณอาจารย์อธิบายวิธีแก้อุบายกับผมหน่อยครับ
ฮะ แก้ตรงไหน
คือ
แก้กระสอบเหรอ
จิต กิเลสมันทน
แก้กระสอบเอาสติปัญญาที่ไปแก้ จะกระสอบเป็นมัดขึ้นไปแก้กันได้เลยมันก็เป็นสองกระสอบสามกระสอบไปเดี๋ยวนี้มัน35กระสอบอยู่นี่ไม่เห็นเลย
ครับเดี๋ยวถ้าคุณพูดถึงเรื่องกระสอบทรายผมก็นึกขึ้นมาได้
อ้าว ผมพูดตามความจริงนะ
ครับผม
คือ เหมือนครูดูนักมวยที่ต่อยนั่นแหละ มองเห็นครูสอนเป็นยังไงวิธีการของครูสอน
คือกับผมพยายาม พิจารณามาตั้งนานแล้วครับผม
มันก็ค่อยรู้ไปเรื่อยๆแหละ
มัน คือมัน ขณะที่กับผม ทำสมาธิก่อนที่จิตมันจะลงนี่ครับผม ไอ้สังขารธรรมความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆอดีตอนาคตมันชักจะมีมาอยู่บ้างครับ
มันเตะก็ต่อยแต่มาเรื่อยต่อยมาเรื่อยนั่นเป็นอ่ะใช่ไหม
กว่าจะจิตจะลง ครับผมแล้วก็ทำ
แล้วเดี๋ยวกระสอบก็หล่นตุ้ม <laughs> ลงหมอนดังคอกเลย
แล้วจะทำอย่างไร ตอนที่มันจะลงจิตจะลงจะพยายามตัดทั้งที่สติก็คุม มันยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆก่อนที่จิตจะลง
ผมพูดตามความจริงไง นี่มองดูหมู่ดูเพื่อนนี่ ผมไม่ได้ดูด้วยความเป็นโทษผมดูในฐานะที่ครูกับนักมวยนี่ <laughs> มันน่าโมโห
ครับผม
นอกจากไม่พูดเฉยๆนะ เวลาพูดเวลาอะไรมาเนี่ย คือเจ้าของไม่รู้นี่แต่ฟังมันรู้อยู่นี่ช่องไหนมันออกยังไงไง นี่ มองเห็นอะไรมันบอกยังไงนอกจากไม่พูดเท่านั้นรู้อยู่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 งั้นเนี่ย อันนี้มันก็พูดให้ใครฟังไม่ได้เหมือนกันนะ หรือทำให้จิตมันเหนือมันแล้วมันทำไมจะไม่รู้นั่นยังพูดแล้วเคยพูดเสมอว่า ได้ฟาดมันลงแหลกไปแล้วมันไปอยู่ในหัวใจในวะนั่น มันแสดงอาการใดขึ้นมา มันก็เหมือนกันก็มันเคยแสดงอาการนี้ภายในหัวใจเราเนี่ย มันถึงกันถึงกันถึงกัน เพราะอะไรวะเพราะไม่มีอะไรแสดงแล้วในหัวใจตรงนั้น มีแต่ธรรมล้วนๆจิตล้วนๆ อะไรเยอะแยะมันก็มีแต่ เรื่องของนั้นทั้งนั้นเมื่อมันเป็น เจ้าเรือนอยู่แล้ว ถ้าไม่มีแต่ขันธ์ล้วนๆก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่สำหรับ ขันธ์ล้วนๆคือหมายความว่าขันธ์ของพระอรหันต์คือขันธ์ล้วนๆไม่มีกิเลสครอบครองทำเป็นเจ้าของธรรมก็มายึดนะ กิเลสมันยึดมันบีบมันบังคับ ทำเป็นเจ้าของธรรมไม่ยึด ก็ใช้ไปอย่างนั้นเนี่ยเหมือนเราใช้การใช้งานเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เราใช้อย่างนั้นไม่ผิดอะไรเลยนะ เช่นเรายกไม้ยกมือตรงนี้อันนี้มันรู้เมื่อไรมือเนี่ยมันไม่รู้ นั่นก็เหมือนเรายก อันนี้ขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้ชั้นใดเรายกมือนี่มือมันก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันวิ่งมันรู้กันขนาดนั้นว่าไง อาการของความรู้นี่มันก็ไม่ใช่อีกแล้วเนี่ยอาการของความรู้มารู้อันนี้นี่มันก็ไม่ใช่เนี่ยมันทั้งที่มันละเอียดขนาดไหนเพราะฉะนั้นจึงว่าพระอรหันต์ยังนอนหลับอยู่แล้วไม่ใช่พระอรหันต์มันฟังดิมันหลับตาพูดหรืออย่าว่ากันเรา เอามาพูดอวดโง่เจ้าของทำไมขายทำไมโง่มันเต็มตลาดอยู่แล้วเต็มเมือง แผ่นดิน สามไตรโลกธาตุนี้มันมีแต่เรื่องของกิเลสเอามาพูดทำไม ทั้งที่เอาธรรมมาพูดนะ มันเกิดกิเลสมันเหยียบหัวมันกิเลสออกลวดลายไม่รู้ ให้อย่างนี้ มันเอาความฉลาดมาจากไหนมันมาขายโง่อย่างเต็มตัว เสียโดยเรื่องแต่กิริยาการเหล่านี้มันยังไม่ใช่ธรรมชาตินั่นนั่นฟังดิ มันเป็นอาการของสมมุติด้วยกันทั้งนั้นความรู้เหล่านี้นี่เป็นอาการสมมุติทั้งหมดอันนั้นเป็นอะไรสันติโกเท่านั้นได้คำเดียว อย่างนี้ท่านพระครู เป็นสันติโกอันเดียวเท่านั้นพูดไม่ออก นั่นปฏิเสธไม่ได้เนี่ย เหล่านี้มันเป็นอาการของขันธ์นั้นรู้นั้นรู้นี้รู้อะไรอะไรต่ออะไรนี่ เราเรียกว่าสมมุติว่างั้นอาการสมมุติทั้งหมดที่มันอยู่ด้วยกันมันแสดงมันปฏิบัติต่อกันนี่เช่นการหลับการนอนการตื่นเหล่านี้ ชาคลามจริงๆนั่นโอ้โห ไม่ใช่อันนี้นี่นั่นเลย หรือมาพูดอันนี้มันทำไมจะไม่รู้เพราะว่าพระอรหันต์ยังนอนหลับไม่ได้ไม่ใช่พระอรหันต์ไม่พระอรหันต์แล้วก็เป็นเหมือนมึงคือคนตายเลยว่าจากบ้าเนี่ยเรา มึงมีแต่หันที่แตกกันก็ว่านั่นละหันลงหมอนเลยว่า พอละหันมันไม่เป็นเหมือนมึงเลยว่าจะบอกมันสนุกว่างั้นนะเข้าใจไหมท่านพระครูที่พูดอย่างนี้ พูดสนุกผมมันมีตั้งก่อนตลกก็มีนี่วะ เรานี้ใส่ตลกด้วยเนี่ย ตลกปั๊บพลิกปั๊บเลย เพราะฉะนั้นเวลาใครมาพูดด้วยมันพ้นไม่ได้แล้ว หน้าผากต้องอย่างน้อยก็เลือดเยิ้มหน่อยนึง น้อยกว่านั้นก็หนังถลอกขึ้นได้แหละดูครับผม มันเอาจนได้แล้ว มันปั๊บเลยอ่ะพอพูดถึงปั๊บขึ้นพับเนี่ยนอกจากเราจะพูดไม่พูดเราขึ้นพับพับรับกันพับรับกันพับพับมันเป็นของมันเอง เพราะฉะนั้นจึงมาพูดว่าใครที่ควรจะได้ 100% ยกให้หมดทั้ง 100% ตอบให้เต็มแผงตึงเลย ผู้ที่ไม่ควร จะได้เลยนั้นไม่ตอบเรื่องไปทางอื่นเสียทั้งที่ขึ้นแล้ว สิ่งที่แก้กันนะแก้เป็นธรรมนะไม่ใช่แก้ความแพ้ความชนะแบบโลกนะ มันเป็นมาขึ้นแล้วอันนี้แก้อันนั้นแต่อันนั้นไม่ยอมรับนี่เอาไปแก้ยังไงนะ เก็บไว้จะดีกว่าไม่เกิดประโยชน์ไปทำอะไรมันไม่เกิดประโยชน์ แต่สมมติเราจะได้ 50% ก็ตอบให้แค่ 50% 50% เอาไว้ไม่ออก ถ้าจะควรจะได้ถึง 100% ใส่ปึ๋งเดียวเลยพังเลยที่เลย ถ้าไม่ได้มันไม่จะหอบแบกกิเลสมาไม่ยอมรับธรรมทั้งที่มาถามธรรมะนี่ก็ตอบไม่ได้เนี่ย ตอบไม่เกิดประโยชน์เพราะเราไม่หวังแพ้หวังชนะแบบโลกโลกไม่มีอย่างนั้นเราไม่เคยสนใจ จะหนักเบาขนาดไหนก็ตามตอบ หยอกย้อนขนาดไหนก็ตอบเพื่อทำทั้งนั้น พอพูดก็หนึ่งก็ได้ ก็พูดนี้มันขึ้นแหละ อ้อบ้าขึ้นพระอาจารย์ไม่ต้องมาครูอ้อบ้า
ไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจภาษานี่เขาเรียกครูบ้าอะไรยกครูนั่นน่ะ เขาเรียกอ้อยกครู นี่อ้อบ้าขึ้นแล้ว การอดอาหารการอะไรผมก็เคยเตือนให้พิจารณาตามใจใส่เจ้าของนะ อย่าให้คนอื่นก็ไปเกี่ยวอย่าเอาคนอื่นอย่าเอาครูบาอาจารย์เข้าไปเป็นอารมณ์ในเรื่องนี้ พิจารณาเจ้าของเองจะอดมากอดน้อยอดขนาดไหนหรือวิธีใดของอุบายการประกอบความภาคเพียรเพื่อหนุนความเพียร ให้เจ้าของเป็นที่ถนัดใจเจ้าของเอง อย่าเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ ก็ถึงนี้ผมก็เคยทำมาแล้ว ไม่สงสัยแล้ว เป็นอัธยาศัยของผมเองผมทำก็ดี การอดอาหารมันทำให้ ความเพียรสะดวกกัน เรารู้เพราะงั้นมันถึงเป็นละมันเอาเป็นของมันเอง ทุกอย่างลำบากขนาดไหนมันก็ต้องทนของมันละเมื่อมันมีเห็นผลอยู่ ผลของมันมี อดข้าวอดไปนานท้องเสีย ผมก็ท้องเสียมาตั้งแต่นู้นแล้ว แต่ผมไม่ได้เสียดายหากเป็นการเตือนไว้ให้รู้จักประมาณนั้นก็ของเอง ตอนนั้นมันไม่ได้คำนึงอะไรล่ะเรื่องอะไรจะเสียอะไรจะเสียแบบมีแต่จะฟาดที่เลยทั้งแหลกอย่างเดียว <laughs> มันเลยไปใหญ่เพราะนิสัยผมนิสัยผาดโผน ทุกวันมันก็ยังมีอยู่ของมัน มันจริงจริงไม่ใช่ธรรมดานี่นะ เพราะว่าอะไรมันขาดสะบั้นไปเลยไม่มีอะไรมาต่อได้ถ้าเหตุผลไม่เหนือกว่าจะมาทำลายมันไม่ได้เลย มันพุ่งเลยเจ้าเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องความตายไม่เห็นสำคัญยิ่งกว่าธรรมนั่น มันหนักกว่าตรงนั้น พอเหตุผลลงแล้วผึ่งเลยจ้ะ นั่นถึงเรียกฟาดมันกับกิเลสตัว มันจะตายเวลานั่งมากๆเอากัน ถึงได้เห็นเหตุเห็นผลกันถึงได้มาพูดได้อย่างเต็มปาก ที่ได้ความอาถรรพ์มาอย่างเต็มที่ก็ได้จากการ ต่อสู้กับทุกข์แล้วผม เพราะฉะนั้นจึงว่าเอาใจเด็ดเถอะนะเรื่องของทุกข์นี้ยังไงต้องเป็นหินลับปัญญาให้ได้วางกันเลย ไม่ต้องเอาเรื่องความตายความตายความจนกรอบจนมุมใจไม่ใช่จนกรอกใจไม่เคยตายเอาความจนกรอบจนมุมที่เรื่องความรู้ความตายมาบังคับหัวใจทำไมนะ ความจริงไม่ตายว่างั้นเลยใจก็คือธรรมชาติของจริงอยู่แล้ว ฟาดกันลงไปเป็นกับตายก็เป็นไปตายไปความจริงนี้จะไม่ตายเราจะเห็นความจริงอย่างเดียวเท่านั้นเอาใครอะไรจะตายก่อนตายหลังมัน ฟาดกันลงฟาดลงฟาดกันลงมันไม่คำนึงถึงความตายเจ็บปวดขนาดไหนไม่ยอมถอยเลย เอาความเจ็บปวดแสบร้อนนั้นแหละเป็นหินลับปัญญา แยกแยะทั้งจิตทั้งกายทั้งเวทนา แยกไปแยกมา ทุกข์มากเท่าไรมันยิ่งหมุนตรงนั้นเราจะให้อยากให้ทุกข์หายยานะจะไปอยากนะยาเท่าไรยิ่งทุกข์ยิ่งทวีรุนแรงแล้วหงายตึงนะ ไม่ต้องคำนึงถึงป่าช้าเลยนะขณะนั้น คำนึงถึงหรือมุ่งมั่นต่อความจริงนั้นจะให้รู้ความจริงเห็นความจริง พระเจ้าว่าทุกขังอริยสัจจังเป็นของจริงประเสริฐมันประเสริฐที่ตรงไหนนะ ฟาดลงไปแล้วอ๋ออย่างนี้เหรอนั่น คนลงไปหาเรื่องตายอะไรนั้นอะไรมันตายอะไรมันตายมันแยกมันขนาดนั้นนะ เอาจริงๆไม่มีอะไรตายถ้าจิตนั้นลงไปมันตายที่ไหนมันมีมาตั้งแต่ตั้งเดิม แล้วจิตที่กลัวตายกลัวตายมันเป็นยังไงมันยิ่งเด่นมันเอาอะไรมาตายนั่นโอ้โหโกหกกันว่ะ <laughs> มันก็พูด มันพอมันรู้ชัดแล้วอ๋อโกหกกันทั้งที่เราก็ไม่มีเจตนาว่าใครมาโกหกใครแหละคือมันเป็นไปด้วยความลุ่มหลงความสำคัญของตัวเองด้วยกันทุกคนนั่นแหละ หากพูดไปอย่างนั้นคิดไปอย่างนั้นแหละอ๋อโกหกกัน อ๋อเวลามันเอาทุกขเวทนาเวลามันดับลงด้วย มันรู้เท่ากันด้วยสติปัญญาจริงๆนี่มันขาดจริงๆนะขาดสะบั้นไปเลยแม้ทุกข์จะเกิดจนโหมตัวเข้ามาจนร่างกายนี้มันจะเปื่อยไปพังไปด้วยความร้อนนั่งแผดเผานั่นก็ตามเถอะนะจิตมันยิ้มได้อย่างสบายเลยเพราะมันไม่กระทบกระเทือนกันเลยนั่นที่ถึงว่ามันจริงนะมันไม่กระเทือนกันนาว่ะ มีกี่อันมันก็ไม่กระเทือนกันทุกข์ก็เป็นทุกข์กายเป็นกายจิตเป็นจิตเนี่ยสามอันนี้มันไม่กระเทือนกันเลย นี่ที่ได้ เกิดความรู้อาถรรพ์มา ในขั้นนั้น นั้นมาก็ได้รับได้สักขีพยานนะ ไม่ควร พูดถึงเรื่องความกลัวก็ ไปอยู่ในป่าแต่ก่อนมันป่ามันมีแต่ป่าเสือนี่นะ นึกเอาก็จนกระทั่งมันหันตัวสั่นแล้วกลับมามันก็รู้วิธีสู้กันแน่ ผมมันเป็นอย่างนั้นนิสัยมันเป็นอย่างนั้นถ้ามันเอามันจะจนกล่องนี้มันฟัดกันเลยนี่ เคยพูดอยู่วัดวังไปโคราชอายุ22 ปี 3 ปีพรรษา2ไปโคราช ไปกินข้าวเจ้าโอ้โหจะบอกคุณ เคยกินข้าวเหนียวมันก็ยังหิวอยู่แล้วไปกินข้าวเจ้า พอไปฉันลงไปฉันไปเต็มท้องจนจะไม่มีอะไรใส่อยากจะได้ย่ามสองย่ามสะพายนี่นะทางนี้ย่ามหนึ่งยังย่ามหนึ่งนี่ท้องย่ามใหญ่หนึ่ง มันก็ยังไม่พอความอยากท้องเต็มแล้วปากยังอยาก รู้สิ หากหยุดเฉยๆมันไม่มีที่ใส่จะกินลงไปอะไรมันเต็มแล้ว ก็หยุดเฉยๆทั้งที่มันหิวอยู่นั่นนะ มันอยากอยู่นั่นน่ะกินท้องมันเต็มไม่มีที่บรรจุแล้วปากมันยังอยากเอ๊ะปากกับท้องมันไม่ได้สามัคคีกันทำไมเป็นอย่างนี้นะ หยุดเฉยๆนะ ขนาดนั้นน่ะมันทำให้ผมไม่ลืมนะนี่ที่จะได้ฟาดกันนะ ที่นี่พอไปล้างบาตรพอฉันเสร็จแล้วไปล้างบาตรเช็ดบาตรมันจะกี่สักกี่นาทีคิดดูสิ พอฉันเสร็จแล้วก็ลงไปล้างบาตร เสร็จแล้วข้าวทะลุบาตรยังไม่เสร็จคิดหิวข้าวอีกแล้ว ฮะเป็นนี่สิ มันทำไมกูก็ให้กินเมื่อสักร้อนนี้มันทำไมไม่พอแล้วมันจะตายจริงเหลือนานเอาแล้วนะที่นะลองดูนะ ไปให้มันรู้ ไม่ฉันตั้ง6 วัน 7 วันเลย เป็นยังไงจะตายไหมวะไม่ตายทีนี้จากนั้นมาเอาละทีนี้พอพัดพอเหวี่ยงกันหิวไปเถอะ6-7 วัน กูได้อดมาแล้วกูไม่เห็นตายมีวางอ่ะมึงจะหิวไปนะมึงก็หิวไปเถอะนั่นทีนี้สู้กันได้แน่นั่นนะ เรื่องความหิวก็หิวมันล่ะแต่เรื่องอารมณ์กลัวเป็นกลัวตาย มันไม่มีที่มันไม่ตายถึง6 วัน 7 วันมันไม่เห็นตาย หิวก็หิวไปสิว่ามันเลยสบาย อันนี้เรื่องความทุกข์ก็เหมือนกัน ทุกเวลานั่งมาก เฉพาะเวลานั่งมากมันเอากันตรงนี้ แล้วค้นหาความตายยังไม่มี นี่มันก็เลยไม่กลัวกลัวอะไร มันมีแต่ความจริงล้วนเต็มหัวใจ ยิ่งกล้าหาญชาญไทย ทั้งที่อวิชชามันก็มีอยู่ในหัวใจนั่นนะแต่ทำไมจิตมันอัศจรรย์ขนาดนั้นเวลา มันขาดสะบั้นจากกันแล้วเหลือแต่ความรู้ล้วนๆความรู้ล้วนๆนั่นแหละคืออวิชชาอย่างนั้นแต่ไม่ได้คำนึงถึงอวิชชาละตอนนั้นน่ะก็มันไม่รู้นี่ มันอัศจรรย์ไม่ได้เลย มันรู้เลยประจักษ์กับใจแล้วมันก็ ว่าอะไรตายไม่มีอะไรตาย จิตก็ไม่ตาย มันก็มีอยู่มันแต่สักว่าปรากฏเท่านั้น คือสักแต่ว่าปรากฏกับความอัศจรรย์ที่อยู่ด้วยกัน ตอนที่มันล้มลุกคลุกคลานนี่ก็โอ้โห พอจะเอาศีรษะนี่ โดน ภูเขาตั้งลูก มันเหลือแต่ใจนะ แต่กิเลสมันไม่ยอมมันเอาเรา ไม่นึกว่ามันจะสงบได้จะ ฟัดกับหัวมันได้ แต่นี่มันก็ได้เพราะอดอาหารนะผมนะเนี่ยนั่น เวลามันขนองขนองจริงนะท่านี้มันมีกำลังจริงแล้วโอ้โห บังคับไม่อยู่เลยเหมือนกับช้างมันเหนือขอเนี่ย นี่จะทำไงนี่ถึงขนาดนี้บังคับนี่มันออกทางนี้บังคับมันออกทางนี้อยู่งั้นน่ะ เวลาธาตุมีกำลังมันเสริมกิเลสราคะตัณหาได้มากนะ ทำยังไงทำไง นี่ก็อดอาหาร มันถึงเบาลงไปเบาลงไป ที่ไม่ มันคือขนองมันก็สงบตัวมันลงไป อ๋อมีอันนี้เป็นเครื่องเสริมเนี่ยมันก็จับได้ แต่ครูอาจารย์ส่วนมากมีแต่นิสัยเด็ดๆนะ หลวงปู่มั่นก็ยกให้ หลวงปู่ขาวนี่โอ้ใหม่เด็ดมากเลย คือทางนั่นเด็กๆก็ถือแล้ว มันหักเป็นไปของมันนั่นแหละถึงเวลาที่จะช่วยตัวเองแล้วยังไงมันก็ไม่ยอมถอยเราคนเราเนี่ย มันมีที่พึ่งอยู่มันก็พึ่งมันไปเรื่อยๆพอมันจนกล่องจริงมันก็พึ่งตัวเองเนี่ย จนได้หัวใจเรา เพราะจึงกล้าพูดว่าคนเราไม่ได้โง่ตลอดเวลานะ เวลามันจนกรอบเป็นมูมันช่วยตัวเองให้ฉลาดได้นะแล้วเอาตัวรอดไปได้นะวะเนี่ย สติปัญญาที่ยังมาใช้แก้กิเลสนี้เราจะเอาสติปัญญา แก้โลกมาใช้ไม่ได้นะ อย่างพระพุทธเจ้า อาศัยไปเล็กน้อยแบบนั้น เอาจริงเอาจังแค่เป็นเรื่องสติปัญญาของธรรมล้วนๆแก้กิเลส พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ เป็นเครื่องมือในธรรมทั้งหลายของพระองค์เอง เราทั้งหลายบรรลุธรรมถึงขั้นอรหัตภูมิก็เป็นเครื่องมือในธรรมทั้งหลายของท่านเองเนี่ย เป็นขึ้นในท่านเองท่านผลิตขึ้นเองคิดขึ้นเอง แต่ความของความนี้ไม่ทัน พระพุทธเจ้านั้นเสียงพูดล้วนๆไม่ได้แนะอุบายจากใครเลย เหมือนชาวกยังได้อุบาย ทั้งดุนทั้งดุนไป ท่านก็ฝึกของท่านจึงวางร่างขึ้นมา ทางที่พูดอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจหมู่เพื่อนทำไมถึงขั้นจะเข้าใจหรือว่าสติปัญญา เป็นของตัวเองถือขึ้นมาเองอย่างนี้มันก็ไม่เข้าใจนะ ทีนี้เป็นธรรมล้วนแก้กิเลสได้ อย่าง ประจักษ์ประจักษ์ประจักษ์ นะถึงใจใจเป็นเรื่องของธรรมธรรมเป็นใจใจเป็นธรรมแล้วออกอะไรออกมามันมีแต่ธรรมทั้งนั้นกิเลสมันเข้าไปแทรกเพราะกิเลสไม่มีอะไรไปแทรกแน่ นั่นตรงนี้เรื่องของธรรมล้วนๆล้วนๆทำหน้าที่ของนั้น และขันธ์จะเป็นสมมติอยู่นั้นก็ตาม กิริยาแห่งการทำงานของธรรมทั้งหลายก็เป็นสมมติเป็นสมมติก็ตามแต่มันก็ทำให้มันกันอยู่ทำกันอยู่นั่น จนกระทั่ง หมดเวลาสุด จนเวลาสุดท้าย ขันธ์ที่เป็นเรือนสมมติพังไปก็หมดปัญหา ที่จะพูด อันนั้นแหละอันที่จะกลัวนั่นแหละจริง ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วสาวกนิพพานแล้วอันนั้นแหละ มันพูดไม่ได้แต่ว่ามี พระพุทธเจ้าพระสาวกองค์ใดสงสัย พูดไม่ได้ก็ไม่สงสัยแน่ ก็คืออันนั้นแหละ เรื่องธรรมมีอยู่มีอยู่นี่แหละ อย่างที่เป็นในท่านท่านจะสงสัยอะไรเมื่อท่านก็เป็นธรรมธรรมเป็นท่านแล้ว ท่านจะสงสัยอะไรว่าธรรมมีอยู่อยู่ยังไงมียังไง มีที่ไหนเนี่ย กล้าปฏิเสธได้ที่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ธรรมนั่น เพราะไม่ใช่ธรรมชาตินั้นน่ะ พวกเราพวกกระสอบทำไง เนี่ยมันมีงานกันอีกแล้วเนาะระวังพระจะแหวกแนวกันอีกนะเนี่ย สิ่งใดที่ได้พูดแล้วใหญ่ผมซ้ำสร้างนะ ผมละอาจจะอกจะแตกแล้วนะ นี่มาเป็นบ้าเห็นต่อหน้าต่อตาอยู่ ผมจะโดดหนีจากหมู่เพื่อนกำแพงแตกไปไม่รู้ตัวนะ เอาละเลิกกันทีนี้เอา